ช่วงนี้กระแสลีโอเนล Messi ย้ายหนีบาซ่ามันแรงเกินไปแต่ทว่าอีกคนอย่างหลุยส์ซัวเรสกองหน้าที่ลงเป็นตัวจริงให้ทีมมาตลอดซีซั่นที่ผ่านมาก็โดนบริหารมองว่ามึงหมดความสำคัญไปแล้วจะออกไปไหนก็เชิญมันน่าน้อยใจเสียจริงๆนะครับและวันนี้ขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าของเราจะขอเล่าห้าสถานีต่อไปที่หลุยส์ซัวเรสน่าจะไปพำนักครับเริ่มจากสโมสรแรกอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนี่เรียกว่าหลุยส์ซัวเรสมีทุกวันนี้ได้เพราะว่าอาแจกให้คงไม่มีอะไรผิดนักเพราะนี่เป็นสโมสรที่ปั้นเขาขึ้นมาก่อนซัวเรสจะโด่งดังไปทั่วโลกพี่แกลงเล่นไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านัดซัดไปตั้งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดประตูตลอดสามปีครึ่งระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด ก่อนจะย้ายไปซบลิเวอร์พูลและก็ขึ้นชั้นเป็นนักเตะระดับโลกดังนั้นดังนี้บั้นปลายชีวิตถ้ากลับหวนคืนสู่บ้านเก่าอย่างอาแจกมันก็คงไม่ได้ย่ำแย่อะไรขึ้นอยู่กับว่าค่าเหนื่อยพี่แกจะยอมลดลงมาบ้างหรือเปล่ากันนี่แหละสโมสรที่สองลิเวอร์พูลที่นี่เป็นสถานที่ที่สร้างชื่อให้กับซัวเรสอย่างแท้จริงไม่อิงนิยายหลังจากยิงยับกับอาแจกได้สามซีซั่นครึ่งหงแดงก็เห็นแววว่านี่แหละเป็นตัวแทนของเฟอร์นันโดตอเรสซึ่งถ้าหากถามว่ามันคิดถูกไหมคำตอบคือถูกโคตรๆครับเพราะตอเรสจากที่ปังๆอยู่กับลิเวอร์พูลก็พังกับเชลซีเสียอย่างนั้นสลับบทบาทกันซัวเรสก็ดันเล่นดียิ่งขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นขวัญใจเหล่าเดอะคอปจนคิดว่าถ้าจะกลับมาจริงๆน่าจะเป็นอะไรมาเน่ฟิมิโนหรือซาร่าก็คงไม่ได้แย่อะไรแฟนหงคงโอเคเพราะแม้ตอนย้ายทีมไม่ได้อยากเสียเข้าไปเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ขาดสะบั้นจนจบไม่สวยเหมือนกรณีคูตินโญ่ดังนั้นถ้าลิเวอร์พูลจะเอาซัวเรสคืนถิ่นจริงๆมันก็ได้อยู่สำหรับแฟนๆนะครับแต่ปัญหาก็คือซัวเรสจะโอเคไหมกับการมานั่งสำรองนี่แหละทีมที่สามอินเตอร์ไมอามี่นี่คือทีมของเดวิดเบคแฮมเรื่องเงินเรื่องค่าเหนื่อยค่าจ้างไม่น่าจะมีปัญหาอะไรปีนี้อินเตอร์ไมอามี่ได้เข้าร่วมเล่นในลีกสูงสุดของอเมริกาอย่างเมเจอร์ลีกไปแล้วซึ่งถ้ามันได้ซัวเรสไปร่วมทีมเสริมคมจริงๆนะครับมันคงเป็นอะไรที่แจ่มแมวแวววับแน่ๆเพราะก่อนหน้านี้นะครับก็เพิ่งสอยกองกลางดีกรีแชมป์โลกอย่างแบรสมาตุยดี้มาร่วมทีมฟาดคิงหลุยมาอีกคนบันเทิงแน่นอนเลยล่ะสโมสรที่สี่ยูเวนตุสซัวเรสเป็นเพื่อนซี้ของ Messi ใช่แล้วคนก็คิดกันไปว่า Messi ไม่ถูกกับ Ronaldo แต่ทว่าตามหน้าสื่อมันมีรายงานนะครับว่าถ้าซัวเรสเพื่อนรัก Messi คนนี้ย้ายทีมก็อาจจะย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสที่มี Ronaldo อยู่เป็นได้บางทีหลุยส์ซัวเรสอาจจะคิดว่าเออเล่นกับ Messi มาหกปีแล้วเบื่อไหนๆก็ขอไปลองเล่นกับอีกยอดมนุษย์อย่าง ซี อาร์ เซเว่น หน่อยละกันซึ่งตรงนี้ต้องขอย้ำอีกทีนะครับว่าข่าวนี้ไม่ได้โคมลอยมั่วมันมีรายงานกันจริงๆว่าหลุยส์ซัวเรสอาจย้ายซบม้าลายและทัพไอ้ม้าลายจะยอมปล่อยเปาโลดิบาล่าได้ซ้ำซึ่งก็ต้องรอตามข่าวกันต่อไปแหละครับเพราะใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้หรือจะลงสนามพร้อมกันทั้งหมดมันสามคนก็โอเคนะ สโมสรสุดท้ายปารีสแซงต์แชร์แมงสามแนวรุกปารีสทีมรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้ใครๆก็รู้ว่าไม่ธรรมดาเนย์ม่าร์คีเลียนเอ็มบัปเป้เป็นตัวยืนพื้นอีกคนก็สลับกันลงระหว่างอังเคลดิมาเรียและมาโรอิคาดีส่วนเอดิสันคาวานี่ไอนี่หมดสัญญาปล่อยฟรีๆไปเรียบร้อยแล้วซึ่งมันก็ตอบโจทย์อยู่ถ้าปารีสจะเอาค่าเหนื่อยปารีสมีปัญญาจ่ายได้สบายๆแน่นอนและก็เสริมแกร่งแนวรุกแบบนี้คิดถึงแชมเปี้ยนส์ลีกได้เลยถ้าสามารถเก็บขุมกำลังที่เหลือไว้ได้แต่ก็อย่างว่านะครับซัวเรสอาจจะเป็นเป้าหมายรองเพราะตอนนี้เห็นปารีสมีข่าวอยู่หนักกับลีโอเนล Messi พอสมควรแล้วคุณล่ะครับคิดว่าสุดท้ายแล้วซัวเรสจะไปไหนหรือควรไปอยู่ที่ไหนและนี่คือขอบสนาม special หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ